คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับวันนี้วันโชควันชัยของพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อครับผมขอให้ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับงวดวันที่1มิถุนายน65ครับพี่น้องเนาะครับผม พอจอหอนี่แนวทางเร่งด่วนครับผมพอจะมาย้ำตัวเลขให้ครับผมคักๆให้กับพี่น้อง FC ให้ได้ถูก2ตัว3ตัวเด้อครับพี่น้องเนาะรับฟังรับชมเป็นแนวทางมึงเด้อครับผมสำหรับเลขของพอจอหอนะพี่น้องเนาะครับผมครับก่อนที่เบิ่งตัวเลขของพอเอดมินกับมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมรวมทั้งพี่น้อง FC ครับผมครับก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องไปครับผมไปเบิ่งแนวทางเร่งด่วนของพอจอหอกันเลยครับหอครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพอเด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
พ่อครับเห็นพอโทรหาเร่งด่วนได้ครับผม วันเลขออกครับผม
<laughs>
<laughs> ครับพ่อนี่แบบเด็ดๆมาให้รูปป่ะครับพ่อหรือว่ามาย่ำตัวเลขครับผม
มันตัวเลขตัวเก่าแหละแต่ว่าจำมันจะ คิดว่ามันจะมาอีกตัวหนึ่งอ่ะจะมาแรงๆ
ครับหมายถึงเลขวิ่งนะพ่อเนาะ
เลขวิ่งเจ็ดมาแรงเลยทีนี้วิ่งเจ็ดตัวเดียว อัน1 2 1 2 4อ่ะจับเป็นหลักสิบไปเลย
อ๋อวิ่งบนล่างนี่7ป่ะครับผม
วิ่งบนล่าง7
ครับพ่อ
1 2 4เนี่ยจับเป็นหลักสิบไป
7หลักหน่วยครับ
แล้วก็มันก็อยู่ในโซนเก่ามันนั่นแหละ
ครับผม
มันอยู่ในนั้นเหมือนทุกตัวนั่นแหละที่พ่อให้ใหม่นี่ก็เหมือนตัวเก่าแหละ มันจะมี ไอ้เลขหาบเลขหามตัวหนึ่งนะ
อ๋อเลขหาบ
เลขเขาเรียกอะไรอะไรเลขหาบเลขหามอะ
ครับผมเลขหาบเลขเบิ้ลครับผม
9 7 9 7แล้วก็779แล้วก็977นี่นะจะมีอยู่หน้าถ้ามันออกเบิ้ลมันจะออกมาอย่างนี้ไง
797 979 779สิพ่อ
977สามหาง
ครับผม
สามหางตัวละ10 บาทกันไว้
<laughs> ครับ
พ่อ คงไม่มาหรอกเลขเบิ้ลแต่ว่าตัวพ่อกลัวมันจะมา9779 กลัวมันจะมา7
ครับ
7มันมาแรงกลัวมันจะมา7 2ตัวไง
ณตอนนี้คือ7มาแรงนะพ่อเนาะ
จ้า7มาแรง
ครับ7มาแรงได้ครับพี่น้อง
หนึ่ง เอามาอีกตัวนี้เด้อพอจะเน้นให้อีกตัวหนึ่งเด้อ
ครับผม
พ่อยังไม่ได้ลงให้มั้งหรือว่ามันก็อยู่ในโซนนั่นแหละสูตรนั่นแหละ
ครับในตั้งหลักครับ
217 สามตัว
217
เพิ่มไปตัวหนึ่ง217
ครับพ่อ
นั่นแหละเพิ่มมาเพิ่มให้ตัวหนึ่งอ่ะ
คือ 217
แล้วก็117กันเน้นๆหน่อย ลักสิบเนี่ยตอนเนี้ย
เลข ครับ ลัก
1 กับ 2กับ 4มันมาแรงจังหวัดจักรมาตัวไหนพ่อคิดว่า1มันจะมาแรงกันนะดูแล้ว
ครับ แต่ว่าลักร้อยแล้วครับพ่อลักร้อยนิ่งไหมครับผม
อร่อยไม่ต้องนั่นดอกเก่าล้างรอยเอาคิดว่า ยังลักร้อยเอาตัวเก่ามันนั่นแหละที่พ่อบอกไปน่ะ9ไอ้729อะไรโมเนี่ยนะ
ครับผม
ตัวเก่ามันนี่แหละจะทิ้งหมูเก่าที่พ่อลงให้ก่อนน่ะ
ครับ
สามตัวน่ะ มันจะมีเลขอะไรล่ะ9 9ไอ้29อะไร729หรืออะไรน่ะตัวนึงอ่ะ
ครับผม อ๋อ
อย่าทิ้งเพราะว่ามัน7กับ9นี่ มันจะมาแรงกันนะ
ครับผม
เพราะว่านะ
ครับ
แต่พ่อชอบที่สุดคือ17 27 47เนี่ยตัวพ่อเน้นให้
อ๋อตัวที่พ่อให้หลักสิบ1 2 4นี่ครับผม17 27 แล้วก็47
แล้วก็ ในสูตรเฉพาะที่ลูกลงไปมันก็มีตัวนี้แหละเนาะ17 27 47
ครับผม
แล้วก็79แล้วแหละ9779น่ะมันมีอยู่แล้วแหละสายตัวอยู่แล้ว
ครับพ่อ
เนี่ยลองดูลองดูอยากให้ ถ้าชอบเล่นเลขวิ่งอ่ะวิ่ง7ไปเลยงวดนี้
ครับผม
ล่างบน
วิ่ง7ล่างบนเด้อครับผมนี่คือ พอโทรมาย่ำให้พี่น้อง FC เลยเด้อครับผม ครับ พอกันนักในที่พอเราอันให้มาเลยเนาะพอเนาะนักๆแล้วครับผม
จ้า มีตัวมีเก่าๆตัวเก่าๆที่พ่อให้มานั่นแหละพ่อกระแทงหมดทุกตัวนั่นแหละ
ครับผม ครับ
ไอ้1
217นี่พ่อเพิ่มมาเด้อครับผมเพิ่มมาใน
217ที่ว่า
คลิปนี้
พ่อก็เพิ่มให้อีกตัวหนึ่งอ่ะ 217นั่นแหละ
ครับผม 217ครับผม
217 127มันนี่มันก็เป็นกลับไปก็มาอยู่แล้วให้ตัวเดียวก็พอแล้ว 217
ครับ เลขเล่นกลับพร้อมเด้อครับผม ครับ แล้วก็เพื่อออกหามออกเบิ่นเนาะพ่อเนาะ 797 979 779จริงๆแล้วครับผม
นั่น
ลองเบิ่ง ครับ
1147ตัวพ่อให้ก่อนเนี่ยก็จะทิ้งเด้อ
ครับผม
มันจะมา47 27 17นี่แหละเลขงวดนี้
ครับ ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ข้างล่างนี่ก็เน้นๆเอาไอ้อะไร9779ไปก่อนแต่ว่าก็มาบนได้
ครับ
แต่ว่าพูดถึงอ่ะมันอาจจะลงล่าง9779
ครับ
เอาแค่นั้นแหละลูกลองดูลูก
ครับพ่อ สำหรับคลิปนี้ลูกอะขอขอบพระคุณพ่อจอหอเด้อครับผมครับ ที่
จ้าจ้าจ้าลูก
เมตตา แนวทางคิดฮอดลูกฮอดหลานโทรหาด่วนเลยครับผม
โอเคโอเค
พ่อก็อยู่สวนคือเก่าบ่ครับพ่อ
ฮะ
พ่ออยู่สวนบ่ครับเห็นได้ยินเสียงไก่น้อยเต็มอยู่
อยู่ในสวนก็ออกมาฝนมันตกเพิ่งหยุดก็เลยออกมาเอาไก่เข้าเล้า
ครับ ครับ กล้วยหลายบ่พ่ออยู่สวน
อย่างนะ
กล้วยครับพ่อมีกล้วยบ่ครับ
ตอนนี้ดอกพ่อปลูกแต่ไอ้พวกสมุนไพร
อ๋อสมุนไพร
พวกยาพวกอะไรยา อะไรพวกยากินยาอะไรนะพ่อชอบยัง
อ๋อ สมุนไพร ยากินดีครับพ่อ
พวกไอ้ อะไรล่ะพวกเฉาวงเฉาเวยอะไรพ่อปลูกไว้หมดแหละแถวนี้
อ๋อน้ำเฉาเว่ยครับผม
แล้วพ่อกินแล้วก็มัน ก็ดีนะ
ครับ โอเคครับพ่อ ลูกก็จะรบกวนพ่อจำนี้เด้อครับผม ครับพ่ออยู่ดีไม่แห้งนะครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับ ครับ ครับจริงๆงวดนี้เอาให้ถูกสักตัวเด้อ
<laughs> ครับผม วันนี้แล้วพ่อ
แทงทุกตัวนั่นแหละเพราะว่าจะแทงมากกันเน้นๆเอาสักตัวหนึ่งตัวไหนชอบกันเน้นๆเอา
ครับ
แล้วตัวไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องแทง
ลูกเสียดายตั้งแต่พ่อบอกให้ลูกซื้อสามหางนะเสียดาย ครับตั้งแต่งวดออก06แล้วพ่อ เอา
คนมาเที่ยว พ่อก็ มองโอ้ยพ่อก็ไม่รู้ดอกก็ทำตามสูตรไปเฉยสักทีออกไม่ออกก็ไม่รู้ดอกเด้อว่ะ
ครับ เป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับผม ครับพอเพิ่นกะให้เต็มที่แล้วครับผมครับถ้าตามสูตรคือเก่ากะจิเป็นตัวที่พอให้มานี่แหละครับผมแนวทางของพ่อจอหอเด้อพี่น้องครับ พ่อครับลูกกะสิรบกวนพ่อส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับจ้าโชคดีลูก
ผมพ่อจอหอกะโทรมาหาเร่งด่วนได้เด้อครับผมครับสำหรับแนวทางที่พอมั่นใจนะพี่น้องเนาะก็คือ วิ่งบนล่าง7ครับผมครับ เป็นหลักหน่วยได้อครับผมแล้วก็มีตัวประกบ1 2 4หลัก10ครับผม จับคู่ก็มี1 7 2 7 4 7ครับผม พอกับแถมเลขอีก3ตัวอีกหางหนึ่งได้ครับผม217ครับพี่น้องเนาะ พอก็ให้ระวังเลขหาบเนี่ยเด้อครับผม797 979นะครับผม ก็คือเลขที่พอได้ให้เมื่อคลิปที่แล้วแหละครับพี่น้องเนาะแค่พอมาย้ำให้ซื้อเด้อครับผมในวันที่พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์จะได้โชคได้ลาภนำกันได้ครับผมงวดวันที่1มิถุนายนนี้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมสวัสดีครับ